ยินดีต้อนรับน้องๆเข้าสู่ วิศวกรรมเคมี วิศวกรรมศาสตร์ที่มหาวิทยาลัย Mahidol ค่ะ
เอ๊
พี่ชื่อ Pakbung ค่ะ อยู่วิศวกรรมเคมีปี 3 ค่ะ
ครับพี่ชื่อ Series นะครับ อยู่วิศวกรรมเคมีนานาชาติปี 4 ครับ
วันนี้น้องๆ มีใครสนใจเรียนวิศวกรรมเคมีบ้างไหมเนี่ยอุ้ยเต็ม้เลย
มีไหมโอ ยความเชื่อของคนทั่วไปนะ จะเชื่อว่าวิศวกรรมเคมี พวกเราต้องเก่งเคมี แต่นั่นเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ เพราะว่าวิศวกรรมเคมีเราไม่ได้โฟกัสเรื่องเคมีเป็นหลัก แต่เราจะโฟกัส 3 เรื่อง นั่นก็คือ process and unit operation และอย่างที่ 2 ก็คือ engineering economics และอย่างที่ 3 ก็คือ safety and environmental safety
ทีนี้วันนี้พี่จะพาน้องๆไปดูจริงๆว่าเราเรียนอะไรและทำอะไรกัน แต่ก่อนอื่น เจอบุคคลสำคัญของภาคเราก่อนไปเดี๋ยวพี่พาไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ ภาควิชาวิศวกรรมเคมีเรามีหลายหลักสูตรให้เลือกเรียนนะคะ ทั้งปริญญาตรี โท แล้วก็เอกสำหรับปริญญาตรีเรามี 2 หลักสูตร ถ้าเป็นหลักสูตรไทย เราก็จะมีการรับรอง accredit โดย ABET จากบอร์ดที่เป็น Accreditation Board for Engineering and Technology จากสหรัฐอเมริกา การันตีคุณภาพของหลักสูตร การจัดการเรียนการสอน แล้วก็คุณภาพอาจารย์ หรือแม้แต่งานวิจัย นักศึกษาที่จบจากเราจะมีลักษณะพึงประสงค์ของวิศวกรเคมีสำหรับตลาดแรงงานทั่วโลก ซึ่งหลักสูตร International Program ก็กำลังอยู่ระหว่างพัฒนา แล้วก็เข้าสู่การ Accredit เช่นเดียวกันนะคะสำหรับปริญญาโทและปริญญาเอกเรียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีการทำ double degree กับต่างประเทศ เราเรียนครั้งเดียวแต่เราได้ 2 ปริญญาจากมหิดล แล้วก็จากมหาวิทยาลัยที่เราทำความร่วมมืออยู่ทั้งในญี่ปุ่นนะคะในประเทศออสเตรเลีย แล้วก็ใน UK ก็เราจะได้รู้ในวันนี้ว่าวิศวกรเคมีไม่ได้ทำงานเฉพาะในอุตสาหกรรมเคมีและปิโตรเคมี แต่ก็ทำงานในอุตสาหกรรมอื่นๆนะคะ เช่น อุตสาหกรรมพลังงาน อุตสาหกรรมอาหารและยา หรือแม้แต่อุตสาหกรรมวัสดุศาสตร์ แล้วก็ AI Computational Engineering นะคะ
หลักสูตรเดิมของเราเนี่ยตอนนี้มี 3 โปรแกรมนะครับเป็น Plan A B และ C นะครับเราเรียกหลักสูตรเราว่าเป็น Chemical and Process Engineering International Program Plan A Plan B เราเรียนที่มหิดลทั้ง 4 ปีเลย ถ้าเป็น Plan E เราไปฝึกงานช่วงปี 3 ขึ้นปี 4 Plan B นะครับเราก็จะไปฝึกงานทั้งเทอมหรือเราเรียกว่าสหกิจศึกษานะครับในช่วงปี 4 เทอม 1 ส่วน Plan C จะเป็นแผนที่หลาย ๆ คนสนใจนะครับเป็นแผนที่เป็น Double Degree Program นะครับเรามีความร่วมมือกับทาง University of Strathclyde ที่สกอตแลนด์กลาสโกนะครับเป็นมหาลัยที่สวยมาก ๆ เลยนะครับรุ่นพี่ของพี่พี่ Series นะครับแล้วก็พี่ Pakbung เนี่ยก็ไปทุกปีเลยครับ ปีละอย่างน้อย 1-2 คนนะครับนอกจากนั้นเรามีความร่วมมือเพิ่มเติมนะครับเป็น Credit Joint Transfer Program กับทาง Monash University มาเลเซียครับน้องๆสามารถเรียนที่เรา 2.5 ปี ไปเรียนต่ออีก 2 ปีที่นู่นได้ แล้วก็เรากำลังมีความร่วมมือเพิ่มเติมอีกอันนึงกับ University College Dublin ที่ไอร์แลนด์ด้วยนะครับนอกจากนั้นเรายังมีความร่วมมือกับทาง ภาคอุตสาหกรรมนะครับดาวเคมีคอลไทยแลนด์ครับเป็นบริษัทปิโตรเคมียักษ์ใหญ่ของโลกเลยนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆเข้ามาจะมีโอกาสมากมายนะครับ
รบกวนสอบถามครับ มีทุนการศึกษาอะไรไหมครับสำหรับคณะนี้
ก็ที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับเรามีทุนการศึกษามากมายนะครับทั้งทุนเรียนดีทุนขาดแคลนรวมไปถึงทุนแลกเปลี่ยนนะครับไปทุนแลกเปลี่ยนระยะสั้นระยะยาวได้เลยนะครับนอกจากนั้นอย่างของภาควิชาเองนะครับเรามีการคัดเลือกน้องๆนะครับที่สนใจนะครับไปฝึกงานแล้วก็ได้ทุนจากทางภาคอุตสาหกรรมก็คือดาวเคมีคอลด้วยในตอนปี 3 และปี 4 ด้วยครับแล้วก็ยังมีทุนอื่นๆอีกมากมายครับ
วันนี้ก็ขอเชิญทุกคนเข้าไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ไปใช้ในการตัดสินใจเลือกเรียนในวันนี้นะคะก็ขอให้สนุกกับกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์ควีนแล้วก็อาจารย์น็อตมากเลยนะคะ ที่ช่วยมาให้ความรู้แล้วก็กล่าวต้อนรับน้องๆทุกคนในวันนี้ค่ะ
งั้นพวกเราไป lab แรกกันเลยดีกว่า Unit Operation Lab Heat Exchanger ครับ
นี่แลบวิศวะเคมีของพวกเรา มามามาเข้ามาข้างในกันดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lab Unit ของเรานะคะ อาจารย์จะแนะนำอุปกรณ์อันหนึงที่อยู่ในอุตสาหกรรมเยอะนะคะ เรียกว่าเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะคะ มีใครรู้จักเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนบ้างไหมคะ
รู้จักเพราะเรียนมาแล้ว
เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนหน้าที่ของมันเลยก็คือใช้ในการที่เราเอากระแสหรือสารสองสายเนี่ยนะคะมาใช้ในการแลกเปลี่ยนความร้อน อย่างเช่นในอุตสาหกรรมการผลิตเนี้ยเราต้องการสารตัวหนึ่งเข้าไปทำปฏิกิริยามีดูดความร้อนมีคายความร้อน เราต้องการทำให้สารอุณหภูมิสูงขึ้น แล้วเราก็มีตัวเขาเรียกเป็น waste heat จากอีกจุดหนึ่งมาปุ๊บก็เอา waste heat ตรงเนี้ยมาแลกเปลี่ยนความร้อนกัน แต่ว่าในการทำงานเราก็ต้องเลือกใช้เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนที่เหมาะสม อย่างในชุดเนี้ยจะมีอยู่ด้วยกันให้ทายมีกี่ตัว มีกี่ตัวคะ
สอง สอง
สองใครว่าสามใครว่าตัวเดียว
เอ้ยหรือว่าสาม
หนูว่า 3 มี 3 ตัวนะคะ อันนี้ 1 ตัวลูก แล้วก็ตัวนี้ 1 ตัวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ 1 ตัว อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องแลกเปลี่ยนแบบ shell and tube ภาษาไทยก็คือเป็นตัวเปลือกและท่อเนาะแต่บางที shell and tube เราจะเข้าใจกันง่ายกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าเป็นตัว coil in shell ถ้าเป็นคอยก็คือหลอดแก้วที่ขดข้างใน และอันเนี้ยแต่นี้หนูจะมองไม่เห็นอะไรข้างในเลย เขาเรียกว่าเป็นตัว plate heat exchanger นะคะ มันก็จะเป็นลักษณะเป็นแผ่นของไหลกระแสร้อนกระแสเย็นสลับกันไปแล้วก็แลกเปลี่ยนความร้อน ตอนเปิดปั๊มนะคะลูก นี่ปั๊มน้ำร้อนกระแสร้อนนะคะ เห็นไหมว่าสารจะ feed เข้ามานะคะ ลองปรับดูได้ค่ะ เอาสักประมาณ2อ่ะลูกอ่ะปรับ หนูกดที่ shell and tube ลูก หนูสังเกตดูนะคะว่าอุณหภูมิกระแสร้อนขาเข้าเนี่ยจะสูงกว่าอุณหภูมิขาออก ถ้าอุณหภูมิเท่ากัน แปลว่าไม่เกิดการแลกเปลี่ยนความร้อนขึ้น ในอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมมีเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะคะ ทีนี้การเลือกใช้เนี่ยก็ต้องเลือกให้เหมาะว่าของไหลของหนูกระแสร้อนกระแสเย็นเนี่ยมันเป็นอะไรนะคะ แล้วก็เลือกให้เหมาะสม
ที่อาจารย์บอกว่าไปแบบเข้าอุตสาหกรรม ยกตัวอย่างให้ดูได้ไหมคะว่าแบบอุตสาหกรรมอะไร
อย่างเช่น อุตสาหกรรมผลิตน้ำตาล มันจะต้องมีการทำความสะอาดตัว raw juice raw juice ก็คืออ้อยที่เขาเอาไปหีบแล้วมันจะมีน้ำออกมา ทีนี้น้ำมันต้องทำความสะอาดนะคะ วิธีการทำความสะอาดของเขาก็คือจะต้องใส่ตัวสารเคมีตัวไปตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น milk of lime มันจะไปทำปฏิกิริยาดึงสิ่งสกปรกได้ดีเนี่ยก็คือต้องมีอุณหภูมิสูงนิดนึงพอ milk of lime อุณหภูมิสูงขึ้น ก็สามารถที่จะไปทำปฏิกิริยา แล้วก็ดึงสิ่งสกปรกออกจากตัว raw juice ได้
พวกเราก็ขอขอบคุณอาจารย์มารีมากเลยนะคะ ค่ะ ทีนี้น้องๆพร้อมหรือยังคะที่จะไปแลบต่อไป พร้อมแล้วค่ะ โอเคไปกันเลย และพี่ก็ขอแนะนำน้องๆให้รู้จักกับอาจารย์เจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอต้อนรับน้องนักเรียนทุกคนนะคะ เข้าสู่ห้องปฏิบัติการวิจัยนะคะ ด้านการจำลองแบบ การจำลองแบบกระบวนการหรือว่า process simulation นะคะ มันก็คือเป็นการที่เราใช้ตัวโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยแหละค่ะ ในการที่จะจำลองแบบพฤติกรรมของกระบวนการทางเคมี สิ่งที่เราต้องการที่จะทำนายออกมาเนี่ยก็จะเป็นพวกอัตราการไหลนะคะ คุณสมบัติต่างๆ รวมถึงองค์ประกอบของสารที่อยู่ในสิ่งที่เราเรียกว่ากระแสผลิตภัณฑ์หรือว่า product stream อีกสิ่งหนึ่งก็คือพลังงานที่จำเป็นต้องใช้ในกระบวนการ 2 ข้อมูลนี้นะคะเราสามารถนำไปใช้ในการประเมินต้นทุน หรือว่าประเมินความคุ้มค่าของกระบวนการที่เราดำเนินอยู่ หรือกระบวนการที่เราต้องการที่จะออกแบบได้นั่นเอง โดยโปรแกรมที่เราใช้พี่ๆเขาใช้โปรแกรม Aspen Plus นะคะ ก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่สามารถใช้ในการจำลองแบบกระบวนการทางเคมีเชิงปริมาณ ก็เป็นโปรแกรมจำลองแบบที่ใช้กันแพร่หลายทั่วโลก สามารถใช้ในการจำลองแบบได้หลากหลายอุตสาหกรรม เช่น อุตสาหกรรมการกลั่นน้ำมัน อุตสาหกรรมปิโตรเคมี หรือว่าเป็นอุตสาหกรรมเคมีภัณฑ์ทั่วไปนะคะค่ะ โดยในวันนี้นะคะน้องๆก็จะได้ฝึกปฏิบัตินะคะในการใช้ตัวโปรแกรม Aspen Plus นะคะในการที่จะจำลองแบบกระบวนการนะคะในการผลิตพลาสติกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าตัว HDPE หรือชื่อภาษาอังกฤษก็คือ High Density Polyethylene ตัว High Density Polyethylene หรือ Polyethylene ความหนาแน่นสูง ส่วนใหญ่มันจะมีความแข็งแรง ดังนั้นการใช้งานส่วนใหญ่เขาก็จะเอาไปขึ้นรูป อย่างเช่นเป็นท่อน้ำนะคะ หรือว่าเป็นชิ้นส่วนของของเล่นนะคะ หรือว่าเอาไปขึ้นรูปเป็นขวดบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ลองดูได้เลย ถูกต้องค่ะ
ถ้าใส่เยอะกว่าหรือใส่เกินไป ถ้า unit นั้นรับแรงไม่ได้มันก็จะขึ้น error
ก็จะเห็นว่าโปรแกรมก็จะสร้าง กราฟหนึ่งที่เป็นกราฟแสดงการกระจายตัวนะคะของความยาวของสายโซ่ของตัวโพลีเอทิลีนที่ผลิตได้
พวกพี่ก็จะเริ่มเรียนเกี่ยวกับโปรแกรม Aspen ตอนปี 3 ก็คือปีของน้อง
ใช่
Pakbung
กำลังเรียนอยู่เลยค่ะ
ใช่ แล้วพอปี 4 เราจะนำความรู้นั้นมาใช้ เพราะว่าตอนปี 4 เป็นโปรเจกต์จบ Capstone เราจะได้โจทย์มาจากพวก SCG ปตท จากโรงงานใหญ่ ๆ สำหรับปีของพี่เป็นการเปลี่ยนพลาสติกให้กลายเป็นน้ำมันด้วยการใช้ process ของ pyrolysis หรือการเผาโดยไม่มีออกซิเจน แล้วพี่ก็ต้องใช้โปรแกรม Aspen นั่นแหละมาคิดคำนวณ
ขอขอบคุณอาจารย์เจมากเลยนะคะ
ยินดีมาก ๆ เลยค่ะ
ค่ะแล้วต่อมาพี่จะพาไปดูอะไรที่เจ๋งมากๆเลยก็คือ Craft Lab ค่ะ
ก็สวัสดีครับ ต้อนรับน้อง ๆ ทุกคนนะครับเข้าสู่ lab เราเรียกว่าวิศวกรรมตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ เราก็เน้นที่การพัฒนาตัวเร่งปฏิกิริยาชนิดใหม่ๆเนาะเพื่อเปลี่ยนนะครับชีวมวลทางการเกษตร เช่นมีชานอ้อยใช่ไหมครับ หรือเรามีน้ำมันปาล์มเนี่ยครับเพื่อผลิตให้เป็นตัวสารเคมีครับแล้วก็เชื้อเพลิงชีวภาพสังเคราะห์ครับตามแนวคิด Biorefinery ครับ
คือตัวเร่งปฏิกิริยาพวกเนี้ยค่ะมันใช้ต่างกันยังไงอะคะ
ตัวเร่งต่างกันเนี่ยครับสิ่งที่เราได้ก็คือเราจะมี Product นะครับที่แตกต่างกันถามว่าตัวเร่งปฏิกิริยาไหนเหมาะสมกับปฏิกิริยาชนิดไหนเนี่ยครับก็อาจจะต้องดูถึงคุณสมบัติเชิงลึกเลย ซึ่งเราเริ่มต้นตั้งแต่การออกแบบพื้นฐานใช่ไหมครับจนถึงนะครับพัฒนาขึ้นรูปนะครับเพื่อเอาไปใช้ต่อได้นะครับรวมถึงถ้าเราได้สูตรใหม่ๆนะครับเราก็จะจดทรัพย์สินทางปัญญาไว้เนาะเพื่อที่จะเอาไปต่อยอดนะครับในอนาคตแบบนี้ครับก็เดี๋ยวจะให้ พี่ๆนักวิจัยนะครับแนะนำน้องนะครับในรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ
พี่ชื่อพี่เต็นนะคะ พี่ก็เป็นนักวิจัยที่อยู่ในห้องแลบนี้นะคะ ห้องแลบพี่นะคะก็คือห้อง Energy and Green Catalysis Laboratory นะคะ ซึ่งในงานวิจัยของพี่หลักๆ ก็จะเป็นตัว palm oil ตัว palm kernel เราก็จะเอาตัวสารตั้งต้นนะคะ หรือเรียกว่าตัวน้ำมันปาล์มที่ได้อะค่ะ มาผ่านปฏิกิริยา reaction ของเรา แล้วก็จากนั้นเราก็จะผลิตออกมาเป็นตัวน้ำมันเชื้อเพลิงที่เป็น biojet นะคะ หรือเรียกว่าเป็นน้ำมันเชื้อเพลิงชีวภาพที่ใช้ในกับเครื่องบินค่ะ ซึ่งพอหลังจากได้ตัวเร่งปฏิกิริยามาแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปทดสอบคุณสมบัติว่าได้ตามที่เราต้องการไหม คุณสมบัติเบื้องต้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราต้องไปดูว่ามันเหมาะกับตัว reaction หรือว่าเหมาะกับตัวผลิตภัณฑ์ที่เราต้องการอยากจะได้หรือไม่ เราก็จะเอาไปทดสอบที่เป็น catalyst performance test อะค่ะ ด้วยเครื่องปฏิกรณ์นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องปฏิกรณ์แบบกะใช้ในลักษณะที่เป็น lab scale นะคะ หรือว่าในห้องทดลอง จากนั้นเราก็จะเอาไปขยายตัวที่เป็น pilot plant หรือว่าจะเป็นตัวใน part ของ reactor ที่เป็น continuous reactor ค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาไปชมที่ห้อง lab ด้านหลังนะคะ ตัว continuous reactor นะคะ หน้าตาก็จะมีตัว furnace ค่ะ แล้วก็จะมีตัว part feed แล้วก็ตัวแก๊สที่จะเป็น supply ในการเข้ามาช่วยในการเกิดปฏิกิริยานะคะ จากนั้นตัว product ก็จะผลิตผ่านตรงนี้ แล้วเราก็จะเก็บ sample บริเวณนี้นะคะ เราก็จะเอาไปทดสอบด้วยเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่จะเป็นเครื่องมือวิเคราะห์ตัวองค์ประกอบ ก็คือจะเป็นตัว GC FID ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวพี่จะพาไปชมนะคะ
ค่ะอยากทราบว่าตรงหน้าจอแสดงผลมันบ่งบอกว่ามันคืออะไรบ้าง
ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว controller ที่ควบคุมอุณหภูมิของตัวเตาปฏิกรณ์ตัวนี้นะคะ เราก็จะสามารถเซตตัวอุณหภูมิที่เราต้องการได้ค่ะ มันก็จะทำการมีตัว thermocouple 2ตัวนี้ค่ะ ที่จะวัด detector อยู่ตรงนี้นะคะ จากน้ำมันที่เราผลิตมาได้นะคะ เราก็จะมาทดสอบโดยผ่านเครื่องมือที่เป็นเรียกว่า GC-FID ค่ะ ก็จะทำการวิเคราะห์แยกองค์ประกอบที่อยู่ในน้ำมันที่เราผลิตได้นะคะ หน้าตามันก็จะขึ้นออกมาเป็น peak ประมาณนี้ เราก็จะต้องทำการ mark peak ว่าแต่ละตำแหน่งที่ขึ้นเนี่ยค่ะ คือคาร์บอนเท่าไหร่บ้าง เราก็จะสามารถแยกได้ว่าช่วง range คาร์บอนช่วงไหนอะค่ะ เป็นตัวของน้ำมันของ jet fuel หรือเป็นของตัวดีเซลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวบอกได้ทั้งคุณภาพและในเชิงปริมาณค่ะ
พวกเราก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ ขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะ โอเคค่ะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เรายังมี station ต่อไปอีกแลบต่อไปค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ทีนี้เราก็เข้ามาครับแลบของอาจารย์สาครแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์
ก่อนอื่นยินดีต้อนรับนะครับน้องๆทุกคนนะครับในห้อง CARB Lab เนี่ยจะเป็นห้องปฏิบัติการวิจัยที่เราใช้ในการศึกษาค้นคว้าพัฒนาตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับการเปลี่ยนไฮโดรคาร์บอนแก๊สนะครับให้กลายเป็นตัวคาร์บอนนาโนทิวบ์หรือว่าคาร์บอนนาโน material นะครับชุดการทดลองนี้นะครับจะเป็นเครื่อง Fluidized Bed Reactor ซึ่งก็จะเป็นลักษณะของการป้อนตัวเร่งปฏิกิริยาตั้งต้นเข้าไปในชุดการทดลองนะครับแล้วก็จะป้อนตัวไฮโดรคาร์บอนแก๊สเข้ามาด้านล่างของชุด reactor นะครับตัวไฮโดรคาร์บอนแก๊สเองเนี่ยจะดันให้ตัวเร่งปฏิกิริยาที่เคลื่อนที่เป็นของไหลนะครับเราเรียกว่า fluidization นะครับจะทำให้ระบบของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการที่จะผลิตคาร์บอนนาโนทิวบ์แล้วก็ทำให้ได้ product ที่มีคุณภาพสูงนะครับทางด้านหลังของเราก็จะเป็นชุดการทดลองจริงสำหรับเครื่อง Fluidized Bed Reactor นะครับชุดการทดลองตัวนี้ก็จะใช้ในงานศึกษาค้นคว้านะครับสูตรตัวเร่งปฏิกิริยาที่เหมาะสมในการผลิตตัวคาร์บอนนาโนทิวบ์นะครับ
อยากให้อธิบายเรื่องคาร์บอนนาโนทิวบ์หน่อยค่ะ
คาร์บอนนาโนทิวบ์จะเป็นตัวคาร์บอนนาโน material นะครับซึ่งจะมีคุณสมบัติโดดเด่นน้ำหนักเบา แล้วก็แข็งแรง ถ้าเรา เห็นในแอปพลิเคชันต่างๆ อย่างเช่นตัวจักรยานเนี่ยเราต้องการที่จะมีน้ำหนักเบา เพื่อที่จะปั่นได้ระยะทางไกลๆ แต่ต้องแข็งแรงด้วย ฉะนั้นคาร์บอนนาโนทิวบ์เองก็สามารถที่จะเอาไปเป็น composite material นะครับสำหรับวัสดุที่ใช้ผลิตตัวจักรยานได้ เดี๋ยวอาจารย์จะพาไปห้องในเรื่องของการเตรียมวัสดุตัวเร่งปฏิกิริยาที่ใช้ในการผลิตคาร์บอนนาโนทิวบ์นะครับห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องวิเคราะห์ตัวคาร์บอนนาโนทิวบ์โดยใช้เทคนิคที่เรียกว่า Scanning Electron Microscope นะครับหรือ SEM ครับเดี๋ยวพาไปข้างเลยครับ ห้องนี้นะครับจะพาพวกเรามาดูนะครับชุดการผลิตตัวเร่งปฏิกิริยานะครับ ก็จะมีพี่ชวังกูหรือพี่พอชนะครับ จะเป็นคนแนะนำนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นห้องที่เราทำการขยายขนาดการเตรียมตัวเร่งปฏิกิริยาจากขนาดบีกเกอร์เล็กๆ มาเป็นกลางๆที่ใช้อุปกรณ์ในห้องครัวมาทำสุดท้ายเป็นในระดับอุตสาหกรรม เพราะฉะนั้นมันก็จะมีกระบวนการในการเตรียมตัวเร่งปฏิกิริยาตัวเร่งปฏิกิริยาเป็นวัสดุอะไรก็ได้ จะเป็นของแข็งของเหลวหรือแก๊สก็ได้ แต่ว่าหน้าที่ของตัวเร่งปฏิกิริยาจริงๆ ก็คือมาช่วยทำให้ปฏิกิริยาบางปฏิกิริยาเกิดขึ้นได้ หรือว่าเกิดขึ้นได้ดีขึ้น รวมไปถึงเกิดขึ้นได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้น ตัวเร่งปฏิกิริยาเนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญ ทุกๆ อุตสาหกรรมจะถูกใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาอยู่ โดยในแลบของพี่เนี่ยครับจะเป็นการพัฒนาตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับการเปลี่ยนตัวแก๊สเหลือทิ้งจากกระบวนการขุดเจาะน้ำมัน หรือว่าเขาเรียก flare gas ครับแก๊สที่เราจะปล่อยสู่เรือนกระจกเนี่ยให้มาเป็นวัสดุที่มันไม่ทำให้เกิดสภาวะโลกร้อน ก็คือเราจะเอาคาร์บอนที่แทนที่มันจะปล่อยสู่บรรยากาศเนี่ยกลับมาใช้งาน หรือว่าเก็บอยู่ในโลกไม่ให้ทำลายชั้นบรรยากาศของโลก มันจะแสดงให้เห็นว่าในรูขนาดตรงนี้มีขนาดเท่าไหร่ ตามที่เราหันตรงนี้ครับเขาจะเขียน 710 ไมครอนอีกด้านหนึ่งหมุนหมุนหมุน ใช่ใช่นั่นแหละ <laughs> โทษครับ เดี๋ยวต่อไปครับ พี่จะพาน้องๆไปใช้เฟอร์รารี่
สำหรับชาววิศวกรเคมีนะครับ หลังจากเราเตรียมตัวเร่งปฏิกิริยาขึ้นมาเนี่ยหรือ catalyst เราจะต้องรู้จักนำตัวเร่งหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เราได้ไปวิเคราะห์ด้วยเครื่องมือต่างๆสำหรับวันนี้พี่จะมาแนะนำเกี่ยวกับเครื่อง SEM หรือ Scanning Electron Microscope ก็จะเป็นการฉายตัวอิเล็กตรอนเนี่ยลงบนตัวอย่างของเรา ตัวอิเล็กตรอนสะท้อนกลับมาเป็นภาพให้เราเห็น ทีนี้ตัวอย่างที่แลบเราเนี่ยก็จะเป็นตัวคาร์บอน nanotube เราจะเห็นผิวหรือโครงสร้างหรืออื่นๆมีหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ก็เป็นภาพที่พี่ถ่ายไว้ที่กำลังขยาย 100,000 เท่า ก็คือซูมเข้าไปก็เป็นท่อคาร์บอน nanotube เรียงๆ ในส่วนของตัวเร่งปฏิกิริยาเอง มีลักษณะที่เป็นเม็ดสีส้ม เครื่องนี้เราก็สามารถซูมเข้าไปดูพื้นผิวมีรูพรุนขนาดเท่าไหร่ เยอะไหมอะไรประมาณนี้
เวลาซูมเนี่ยมันซูมให้เห็นได้เล็กขนาดไหน
สำหรับตัวเครื่องนี้ครับก็สามารถซูมได้ถึง 2 ล้านเท่า
แต่กำลังขยายที่มองเห็นได้ชัดจะอยู่ที่ราวๆ 100,000 ถึง 200,000 เท่านะครับ เวลาเราดูเนี่ยเราจะดูในกำลังขยายที่เหมาะสมที่จะเห็นพื้นผิวหรือโครงสร้างเขา เราจะไปไม่ถึง 2 ล้านครับ
ที่พี่เขาพูดมาว่านี่คือเหมือนเป็นแบบรถเฟอร์รารี่ของแลบนี้เลย ผมสงสัยว่าราคาของเฟอร์รารี่ตัวนี้นี่เท่าไหร่เหรอครับ
อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อยู่ที่ประมาณ 20 ล้านครับ สำหรับวันนี้มีใครอยากลองนั่งเฟอร์รารี่คันนี้ไหมอยากลองบังคับพวงมาลัยไหม วันนี้สามารถ ทดลองได้ปุ่มนี้เป็นกำลังขยายเป็นการซูมภาพเราจะซูมภาพเข้าไปนี้เป็นโฟกัสก็คือเราจะปรับภาพให้มันชัดพอจบเฟรมเราจะได้ภาพที่ต้องการเราต้องกด freeze ด้วยก็คือแช่ภาพนี้ไว้
เฟอร์รารี่วิ่งแล้วครับ เราเปลี่ยนตำแหน่งนะ
อันนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้เป็น พื้นเป็นเทปกาวตัวนี้จะเป็นตัวอย่างเราลองเลื่อนไปหาตัวอย่างแล้วก็ซูมปรับให้ชัดแล้วก็ถ่าย พี่อยากได้ภาพ100,000 เท่า เราเห็นท่อแล้วตอนนี้
challenge ที่2แล้วครับ
อันนี้ก็เป็นกำลังขยาย100,000 เท่าที่เพื่อนเราหามา ได้ไหมได้ เหมือนคนทำไหม ถ่ายรูปเสร็จแล้ว เราก็ภาพนี้ใช้งานต่อไปวัดขนาดความ กว้างของท่อขนาด diameter ความยาวอะไรต่างๆใช้งานได้
อันนี้คือมหาลัยแบบจ้างผลิตหรือว่าแบบมหาลัยสร้างกันมากันเองเลยอะ
อยากจะเอาไปใช้ที่บ้านไหมครับ <laughs> เดี๋ยวเรามาที่ภาควิชาได้มาเรียนที่นี่ได้นะครับเดี๋ยวเปิดให้ใช้จริงๆเครื่องนี้สนับสนุนโดยปตท.สผ.เราพยายามที่จะพัฒนาองค์ความรู้แล้วก็นำองค์ความรู้ที่พัฒนาได้จากพวกพี่ๆไปส่งต่อให้อุตสาหกรรมเพื่อที่จะ สร้างวัสดุใหม่ๆนะครับสร้างกำไรสร้างสิ่งดีๆให้กับสังคมนะครับ
สำหรับแลบนี้นะคะ พวกเราทุกคนก็ประทับใจมากเลยกับเฟอร์รี่ของสาขาเรา พวกเราทุกคนก็ขอบคุณพี่ๆแล้วก็อาจารย์มากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค แล้ว station ต่อไปไปกันเลยไหมไป
สำหรับแลบนี้นะครับจะเป็นแลบที่ชื่อว่า Control and Advanced Simulation Engineering นะครับเป็นแลบที่ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการ Modeling ก็คือการสร้างแบบจำลองนะครับแล้วก็การปฏิบัติการในโรงงานอุตสาหกรรมโอเคอย่างแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการควบคุมในโรงงานอุตสาหกรรมครับตัวอย่างนี้จะเป็น Reactor ซึ่งนักศึกษาปี 4 ของวิศวกรรมเคมีก็จะได้เรียนวิชาที่เรียกว่า Process Dynamics and Control ซึ่งจะสอนเกี่ยวกับการควบคุมให้อุณหภูมิและความเข้มข้นใน reactor เนี่ยเข้าสู่สภาวะที่เราต้องการนะครับ ถัดไปครับในการปฏิบัติการในโรงงานอุตสาหกรรม มันต้องมีการ จำลองพฤติกรรมภายในกระบวนการนะครับ การที่เราเป็นวิศวกรเราจะต้องสามารถที่จะใส่สมการโมเมนตัมสมการ Energy สมการ Mass เข้าไปเพื่อที่จะทำให้สารข้างในเนี่ยนะครับมันผสมกันดีมากหรือน้อย ถัดไปจะเป็นการประยุกต์ใช้กับเครื่องปฏิกรณ์ที่เรียกว่า polymerization reactor นะครับก็คือวิศวกรเคมีก็จะคำนวณนะครับว่าอุณหภูมิข้างในความเข้มข้นของโพลิเมอร์ข้างในนะครับความเข้มข้นของโมโนเมอร์ข้างใน แล้วก็ molecular weight ข้างในมีค่าเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่วิศวกรเคมีจะต้องสามารถดำเนินการได้นะครับ ขึ้นชื่อวิศวกรเคมีแล้วเราต้องสามารถที่จะคำนวณได้ แล้วก็มาทำการ simulation อันนี้เป็นตัวอย่างการปฏิบัติงานจริงนะครับ ทีนี้เราต้องจำลองเพราะอะไร เพราะว่าในการปฏิบัติการจริงอะครับ polymerization เป็นปฏิกิริยาที่คายความร้อนสูง ซึ่งถ้าเกิดการผสมไม่ดีเนี่ยมันจะทำให้ reaction มันเกิด runaway คือควบคุมไม่ได้ ควบคุมไม่ได้อาจจะเกิดการระเบิดได้ในโรงงานจริง
เครื่องนี้กับเครื่องอีกแบบหนึ่งมันเป็นแตกต่างกันยังไงล่ะ
เครื่องนี้จะเป็นเทคโนโลยีดั้งเดิม เครื่องนี้จะเป็นเทคโนโลยีใหม่ นะครับ เทคโนโลยีดั้งเดิมเนี่ยจะเห็นว่าเอทิลีนโมโนเมอร์ที่เป็นแก๊สเนี่ยมันจะถูกป้อนจากล่างขึ้นบนถูกไหมครับ ป้อนจากล่างขึ้นบนปุ๊บมันก็มีโอกาสที่ทำให้ไอตัวเม็ด catalyst เนี่ยมันสามารถหลุด ลอดขึ้นไปข้างบนได้ แต่ว่าเทคโนโลยีอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ จะเห็นว่าแทนที่มันจะถูกป้อนจากล่างขึ้นบน มันกลับหมุนอยู่ข้างในไปเรื่อยๆ ตัวใช้แรงเหวี่ยง เพราะนั้นโอกาสที่มันจะสูญเสีย catalyst ออกไปจากภายนอกอ่ะมันก็จะน้อยกว่า
ค่ะ แล้วตอนนี้พวกเราก็ได้เห็นภาพแล้วก็ได้ความรู้เยอะเลยว่าเราใช้งานในอุตสาหกรรมอย่างไรนะคะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
แลบที่หนูชอบที่สุดก็คือแลบที่เป็นงานวิจัยของพี่เขาอะค่ะ เพราะว่าความที่แบบว่าเป็นของเหลือใช้จากการเกษตรมาใช้ต่อรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจมากค่ะ เพราะว่าเราไปใช้ในอากาศยานด้วยค่ะ
แลบที่ชอบเนี่ยเป็นแลบของที่มีเฟอร์รารี่ของสาขาเคมีนะคะ วิเคราะห์โครงสร้างของอนุภาคที่ขยายกำลังได้เยอะสุดๆเลยไปถึง 2 ล้านกว่า ซึ่งมันสุดยอดมากๆเลยค่ะ ว้าวสุดๆเลยค่ะ
ก็ฐานที่ชอบนะคะจะเป็นฐานสุดท้าย Case Lab ค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีสมัยเก่า แล้วก็เทคโนโลยีสมัยใหม่ที่นำมาใช้กับโรงงานให้เห็นถึงศักยภาพของวิศวกรรมเคมีค่ะ
ฐานที่หนูชอบที่สุดก็คือ ตอนที่สร้างสังเคราะห์ catalyst ตัวเร่งปฏิกิริยาค่ะ
ฐานที่หนูชอบก็คือที่ใช้คอมในการเขียนโปรแกรมอะไรประมาณนี้ค่ะ มันดีอะหนูชอบค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณอาจารย์ที่ให้พวกเรามาเยี่ยมชมภาควิศวะเคมีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณน้องๆที่มาร่วมชมกิจกรรมกับพวกพี่นะครับ พี่หวังว่าปีหน้าพวกเราจะได้มาอยู่ในครอบครัวของวิศวกรรมเคมีด้วยกันนะครับ
ค่ะ และสำหรับน้องๆที่สนใจกิจกรรมดีๆ แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องวีมหิดลนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่ง
เอาน้องมาอยู่ในเฟรมหน่อยมา ตอนนี้เราก็อยู่ชั้น 3 แล้วนะครับ เป็น Simulation Lab เดี๋ยวพวกเราเข้าไปไหว้อาจารย์กันเลย
ค่ะ เดี๋ยวลำดับการตอบค่ะ
ว่าน้องๆจะเข้ามาร่วมเป็นครอบครัววิศวกรรมเคมีกับพวกเรานะครับ โอเคนะ
ได้ครับ
We Mahidol Campus Tour เย้